ใครอยากมาพบเจอคุณที่สุดขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน หกถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คิงถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน สามถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ เด็กถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงาน มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน มีคนที่คุณรอคอย มีคนที่คุณเฝ้าคอยนะคะ มีความน่ารักสดใส มีความจริงใจนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ไม่ชอบโวยวาย ไม่ชอบการทะเลาะ ชอบพูดคุยเจรจากันดีๆมากกว่านะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยากเดินทางมาหาคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใครนะคะ สิบเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน คิงถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เดอะซัน พลังงานของคนธาตุไฟ The Tower พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลม มาครบทั้งสี่ธาตุ เป็นคนที่ชัดเจน จริงใจ ตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้น รู้สึกแบบไหนก็แสดงออกมาแบบนั้นเลยนะคะ พลังงานของเขารักใครรักจริง เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ บางครั้งอาจอบอุ่นจนร้อนเลยนะคะ ขี้หึงขี้หวงแล้วก็รักแรงเกลียดแรงนะคะ ครอบครัวมีความสำคัญกับเขามากๆ เป้าหมายในชีวิตก็คือการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ดูแลครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัว คอยปกป้องดูแลครอบครัวนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ ขอเหตุผลในการเดินทางมาพบเจอกับคุณหน่อย อัศวินถือถ้วยมาเพื่อมอบความรักนะคะ มาเพราะรักเพราะผูกพัน วินถือดาบนะคะ ชัดเจนจริงใจแก้ไขปัญหาแสดงออกนะคะ ตรงไปตรงมา The Lover นะคะ คนรัก คนที่อยู่ในใจ คนที่เขารัก สิบไม้ ความพยายาม ความอดทน สู้ไม่ถอย จนกว่าจะชนะใจคุณ สิบดาบ เจ็บปวดเสียใจ ท้อแท้สิ้นหวัง อยากจบสิ้นความเจ็บปวดนะคะ หากว่าคุณกับคนที่อยู่ในใจนะคะ มีการทะเลาะกัน มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน มี The Tower ขึ้นมานะคะ มีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ โวยวายใส่กัน ขึ้นเสียงใส่กัน ตัวเขาอาจจะขึ้นเสียงใส่คุณนะคะ ใจร้อนหงุดหงิดไม่เข้าใจกัน พลังงานของคุณอาจจะไม่ได้ทะเลาะกับเขาหรือว่าต่อล้อต่อเถียงกับเขานะคะ เขาอาจจะโมโหโวยวายฟูมฟายของเขาเอง แต่ว่าคุณเลือกที่จะนิ่งจะเงียบ หากว่าอารมณ์ร้อนก็คืออย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะ ไปสงบจิตสงบใจก่อนนั่นเอง แต่ว่าของคุณมีหกถ้วย ก็คือพร้อมพูดคุย พร้อมปรับใจหากว่าเขาอารมณ์เย็นแล้วก็เขามีเหตุผลมากพอนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะโวยวาย เขาอาจจะโมโหยังควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ ก็เลยยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ตอนนี้ใจเย็นแล้วนิ่งแล้วมีเหตุผลมากพอแล้ว ก็เลยอยากมาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจกันกับคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของคนที่อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ ก็เลยเป็นพลังงานของคนที่มีเรื่องมีปัญหามีประเด็นกันก่อนหน้านี้นะคะ มาเพื่อพูดคุยมาเพื่อปรับใจมาเพื่อขอโทษนะคะ รู้สึกผิดแล้วนอนจมอยู่กับกองดาบแล้วกับความโวยวายความไม่มีเหตุผลของเขาก่อนหน้านี้นะคะ อยากขอโทษอยากปรับตัว อยากพูดคุยกับคุณอยากปรับใจกับคุณนั่นเองนะคะ คุณจะให้เขาทำอะไรเขาจะยอมหมดเลยนะคะ พลังงานของอัศวินถือถ้วยเนาะมาเพื่อปรับปรุงความรัก มาเพื่อยอมรับผิดแล้วก็แก้ไขนะคะควีนถือดาบก็ตรงไปตรงมาผิดก็บอกว่าผิดผิดก็บอกว่าขอโทษแล้วก็เดินหน้ากันใหม่นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานของเขาคนที่กำลังจะเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ